สวัสดีปีใหม่ค่ะ กลับมาเจอกันกับเคที่อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เคที่ก็จะมาอวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆคนมีความสุขมากๆ สุขภาพกายใจแข็งแรงสมบูรณ์ จะคิดนึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งอย่าง อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าไข้ รักษาดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ รวมถึงใครที่ยังไม่ประสบความสำเร็จกับการงานกับการทำสิ่งใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเร็วๆวันนี้ตั้งอกตั้งใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ส่วนใครที่สำเร็จอยู่แล้ว ก็ขอให้รักษาความสำเร็จนั้นไว้ และก็สำเร็จยิ่งๆขึ้นไป ใครที่ไม่มีเงินทอง ใครที่เป็นหนี้เป็นสิน ก็ขอให้หนี้สินหมดไป แล้วก็ขอให้มีเงินทองเพิ่มมากขึ้น ส่วนใครที่ร่ำรวยมีเงินทองอยู่แล้วก็ขอให้มีมากๆขึ้นไป ขอให้ทุกคนปังๆ เฮงๆ รวยๆ อะไรอย่างเงี้ย ตลอดปีตลอดไปด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้โรคระบาดอีกรอบหนึ่ง หลายคนก็คงจะไม่ค่อยได้ออกไปปาร์ตี้นอกบ้าน หรือว่าไปฉลองไปเลี้ยงสังสรรค์สังสรรค์สักเท่าไหร่เหมือนกับเคที่กับแอคคีมเนี่ย เราไม่ได้ออกไปไหนมาหลายวันแล้วตั้งแต่คริสต์มาสนะคะ ออกไปแค่ไปช้อปปิ้งไปซื้อของขวัญให้กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลย เพราะว่าตอนนี้ออสเตรเลียเนี่ยฝนตกมาประมาณ สิบ วันแล้วนะคะ ยังไม่หยุดตกตอนนี้ก็ยังตกอากาศเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นเคที่ก็จะมาทักทายมาสวัสดีเพื่อนๆกับคศหรือว่าคริสตศักราชใหม่ สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพตนเองให้ดี อย่าลืมนะคะ ใครที่เป็นทุกข์ก็ขอให้ทุกข์หมดไปกับปีเก่านะคะ ขอให้เริ่มต้นกับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่เข้ามา ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ วันนี้เป็นวันแรกของปีใหม่นี้ แล้วก็เป็นเดือนแรกของปี มีความสุขกันมากๆนะคะ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะ กลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้เคที่ต้องไปแล้วนะคะ สู้ตายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ สวัสดีค่ะ Happy New Year ค่ะ